หลังผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลที่ หนึ่ง หมายเลข เก้า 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 เจ็ด ทำให้เกิดกระแสดราม่าในโลกโซเชียลมากพอสมควร ว่าเป็นเลขประวัติศาสตร์ เนื่องจากไม่เคยออกเลขแบบนี้มาก่อน แม้แต่นักแสดงหนุ่มแท็ค ภรัณยู ถึงขั้นออกมาบอกเลยว่าคาใจทุกคน ออกงวดหน้าขอไปหมุนเองจับเองได้หรือเปล่า กองสลากออกมาได้ไง คนถูกก็ดีใจด้วย แต่นี่เกินไป แต่ล่าสุดหนุ่มแท็กก็ทำเอาฮาลั่นสนั่นไอจีเลยทีเดียว เมื่องานนี้เจ้าตัวได้เผยเลขลอตเตอรี่ชุดใหญ่เป็นเลข เก้า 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 ศูนย์ เก้า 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 พร้อมแคปชั่นว่า มึงเจอกูงวดนี้ แฮชแท็กหวย เอาเป็นว่า สิบหก กันยานี้ หนุ่มแท็กจะเฮหรือจะโฮมารอลุ้นกันค่ะ